โพเสดครับ
สวัสดีครับ
โย่
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆครับ
เพิ่งตื่นกันเลย
ใช่ ตอนนี้ก็เลิกงามยามดีครับ ตอนนี้สามารถลงเขาบอกว่าสามารถลงมากิน ข้าวข้างร้านบ้างได้แล้ว วันนี้เราก็เลยมากินป้าน้อยที่เราเคยแบบบอกไว้เมื่อ นานมาแล้วว่าเขาเป็น
นานมาแล้ว
legendary ของวงการบิลเลียนครับ
<laughs> แรงใหญ่เลยเนี่ย
เออ แรงสูงแรงสูงคนนี้ เงินป้าน้อย
เรากำลังยุ่งอยู่
<laughs> อ๋อกำลังยุ่งอยู่
วันนี้เราก็ได้สั่งเมนูสุดพิเศษ
แล้วเมนูยอดฮิตของป้าน้อย
เซมสั่งอะไรเซมสั่งอะไร
ฮะ ผมสั่ง อะไรนะ ข้าวพริกแกง เนี่ยมาพอดีเลย
อ๋อได้แล้วได้แล้ว อ๋ออันนี้ของผม
อันนี้คือสั่งพิเศษหรือธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาครับ
โอ้โห
นี่ธรรมดาเนี่ย
เอาไปรวมกันกัน
บอกแล้วใคร โอ้โห มาแล้วจังหวะนี้
พี่แก งได้อย่างไวนะได้อย่างไว
สุดยอดนะครับ
โอ้ มาแล้วนี่คือสั่งธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดา แล้วราคาอยู่ที่แบบเท่าไหร่อ่ะ50-60 บาท
จุดเด่นก็คือ ไก่ย่าง
ร้านป้าน้อยนี่คือเขาเรียกว่าไก่ย่าง is the best
เออเราทุกคนสั่งไก่ย่างกันหมดเลย
จริงบางวันก็จะได้ไก่ย่างทาน
ใช่ไก่ย่างชาโคก็มี
<laughs> จะกรอบๆหน่อย
แล้วแต่วัน
<laughs> แต่อร่อยครับ อร่อยสุดยอด
อร่อยไม่ซ้ำกัน
จริงครับ <laughs> อร่อยไม่ซ้ำกัน
ใครอยู่แถวนี้ก็ลองขับรถเข้ามาดู
เออบิลเลียนบิลเลียนเฮ้ย บอกเลยร้านป้าน้อยเป็นธุรกิจที่แบบเติบโตไวมาก แบบว่าตอนนี้เขาเริ่มขยายกิจการแล้ว คนแบบว่าตอนนี้เริ่มเปิดล็อกสองแล้วด้วย
ขยายธุรกิจ
เออขยาย
ขยับขยายตลอดเวลา
แล้วก็แบบเพิ่มเมนูเพิ่มแบบ
แล้วถ้าเกิดมากินนานๆแล้วจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉยเขาปรับเปลี่ยน circulation ตลอดเวลา
เออใช่ เออใช่ แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดชอบความเป็นกันเองนี่คือแบบว่าป้าน้อยนี่คือ ที่สุด
เนี่ย
โอ้ insert
โดยปกติแล้วก็จะมีน้ำซุป บริการตลอด
ใช่น้ำซุปป้าน้อยแบบว่า หมูกระดูกทำจากกระดูกหมูครับ
อืม
อันนี้เราสั่งมาสามจานใช่ไหมเริ่มต้นนี่ของปูนะครับ
เออ
อันนี้เมนูแล้ว
ข้าวมันไก่ย่างแล้วก็ไข่ดาวสองฟอง
ไข่ยาว
ไข่โคตรใหญ่
ไข่ดาวไข่ดาวใหญ่มาก
ไข่ดาวที่ใหญ่มาก
เนี่ยปูนไข่ใหญ่
ไข่ดาว
หมายถึงไข่ในจานมือ
<laughs>
ใช่
จริงไข่ในจานใหญ่
สองฟองเลย
โคตรใหญ่
ใหญ่จริง
<laughs> ของดิวนี่
เป็นข้าวไรซ์ผัดไก่ย่าง
ข้าวไร
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
กินข้าวไร
ข้าวไรซ์
อะไรข้าวอะไร
ข้าวไรซ์
ข้าวผัด ข้าวไร
ข้าวไรซ์
อ๋อข้าวไร
ข้าวไรซ์ไง
ของผมก็ข้าวพริกแกงไก่ย่าง
เบคอนด้วย
เออเบคอนด้วยบอกว่าร้านป้าน้อยแนะนำนะว่าถ้าเกิดมาร้านป้าน้อยอย่าสั่งพิเศษ
เขาสั่งพิเศษมันจะ
เออถ้าเกิดสั่งพิเศษบอกเลย ได้มีเรื่องเออได้มีเรื่องกันไปข้าง
ดูหมิ่นนะดูหมิ่นแล้ว
สั่งพิเศษมาแล้วแบบเหมือนกินบุฟเฟ่ต์ <laughs> เริ่มจะกินอะไรได้ไหม
ข้าวแสนดี ข้าวดีที่คุณไว้ใจ ข้าวไทยที่คุณต้อง ชิม ทุกเม็ดข้าวแทนความห่วงใย ทุกครัวไทยเลือกข้าวแสนดี
กลับมาร้อน อากาศร้อน
อากาศร้อน
ร้อนไหมปูน
ร้อนมากเลย
มึงไม่ร้อนหรอวะดิวมึงไม่ร้อนหรอวะ เดี๋ยว กูถามว่าไม่ร้อนหรอมีการยื่นกล้องเลย
ร้อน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 จริงอย่าเอามือมาสะบัดเลย
ไม้เอาไม้โทรศัพท์ไอ้ไม้เป็นพัดมาให้ยายยืมหน่อยแล้วลูก
ของจริง
เอาไม้มาให้ยายยืมหน่อย
ร้อนจริง
เฮ้ยเฮ้ยคนในบ้านเป็นบ้าน
My God
ไปดูดิไปดูไปดู
แต่ป้าทำ
เซม
ไปช่วย
ไปโชว์เซม
ไปดูเลยขอดูหน่อยครับ
architect
แตกน้ำมันช่วยหน่อย
เซม
ไอ้หนูเรียนถ่ายภาพกันเหรอลูก
อ๋อเรียนสถาปัตย์ครับผม
ป้าทำอะไรเนี่ย
หนูวาดแปลนให้เขาดู
วาดแปลนบ้านเหรอ
จะให้เขาทำแปลนให้หนูแล้ว
โอ้ใช่น้องๆเรียน
แต่ว่าหนูต้องการแบบนี้ไงหนูทำให้เขาดู
หนูชอบพิมพ์เสื้อสวยนี่จัง
อะไรนะครับขออีกทีนะครับ ขอทีนะครับเมื่อกี้ทีมอะไรนะครับ
ทีมเสื้อสวย
อ๋อทีมเสื้อสวยจริงครับ
น่ารักพี่เซปากน้ำโพ นี่คือบ้านของป้าเนี่ยเข้าใจปะป้าทำป้าร่างไม่เป็นหรอก
อันนี้ที่นี่แล้วหรือว่า
ที่เมืองกาญป้าวาดให้เขาดูก็คือว่าเดี๋ยวป้าจะมีลากชายมาข้างหน้านี่ใช่ปะ
ครับ
ลากชายมาเนี่ย ลากชายมา แล้วก็ ลากชายแล้วทางเนี้ยเป็นบันได5 ขั้นเข้าบ้าน
และประตูหน้าบ้านตรงไหน
นี่คือประตูไงเนี่ยที่อยากไว้เนี่ยคือประตูเนี่ยบันได5 ขั้นคือประตูเข้าบ้าน แล้วคนที่เข้าประตูนี้ก็นอนทางนี้ ใช่ไหม แล้วคนเข้าประตูนี้ก็นอนทางนี้แต่
เดี๋ยวขอป้าน้อยเดี๋ยวว่าแนะนำตัวแล้วก็ฝากร้านหน่อยนะครับ
ป้าชื่อป้าน้อยนะคะ อยู่บิลเลียนมา6 ปีแล้วค่ะขายข้าวมันไก่ขายข้าวไรซ์เบอร์รี่อาหารคลีนนะคะ น้องๆนักศึกษาที่รักสุขภาพมากินร้านนี้ได้เลยค่ะรับรองว่าคลีนแน่นอน
แล้วทำไมป้าน้อยถึงให้เยอะครับ
ป้าสงสารเด็กๆไงบางคนก็พ่อแม่จนไงลูก จะได้อิ่มๆไม่อร่อยเลิศเลอแต่เรื่องสะอาดรับรองค่ะปลอดภัยถูกหลักอนามัยแน่นอน
สุดยอดเลยครับ
ถ้าอยากกินอิ่มกินถูกแล้วก็อร่อยมาร้านป้าน้อยนะคะข้าวมันไก่ค่ะ
ตอนนี้เห็นมีเปิดร้านใหม่ด้วยครับ
ใช่ค่ะมี2 ร้านเดี๋ยวจะมีก๋วยจั๊บน้ำใสหมูกรอบกับก๋วยจั๊บน้ำข้น
โอ้โห
ไก่ตุ๋นนะคะแล้วก็มีข้าวคลุกกะปิเนี่ยค่ะลูก
พอดีครับ
ให้มหาลัยเปิดกันนะหมดโควิด ถึงจะขายน้องๆชวนน้องๆมาอุดหนุนป้ากันนะคะ
ครับผม
ร้านนี้นะคะแม่ค้าหน้าไม่งอรอไม่นานค่ะ
โอ้โหหน้าไม่งอรอไม่นาน
จบได้คมๆ
เสียงหวานด้วยครับ
คนเพชรนะคะต้องหวานอยู่แล้ว รักป้าน้อยมาช่วยอุดหนุนกันนะคะจะได้อยู่ที่นี่นานๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับๆจบด้วยคำคมเฟี้ยวๆบอกเลยเอาคำคมที่เราทำมานี่จบเลยเราอุตส่าห์คิดคำคมตั้งนาน
สุดยอดจริง วันนี้อากาศร้อน
เออวันนี้อากาศร้อนจริง
โอ้ยเสื้อมีออร่าขาวจั๊วเลย อันนี้ขอปรับแสง
<laughs> สวยจริง เอ้ยร้อนจริง
ร้อนจริง
นะครับก็ถ้าเกิดอยากได้แบบร้านอาหารที่แบบว่ากินแล้วมีความแบบเป็นกันเองนี่แนะนำ ป้าน้อยเลยครับ
แต่มีหลายร้านเลยที่อร่อยในแถวนี้แล้วแบบให้เยอะดีๆมีเยอะแยะเลย
แต่มีร้านหนึ่งที่เสื้อสวย
ใช่ครับ นี่ร้านชื่อร้านว่าไงนะ
Tubby
Tubby BKK
ลิงก์อยู่ด้านล่าง
ขอบคุณที่สนับสนุนเราในคลิปนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เข้าไปในร้านแล้วใช้โค้ด POSADE ทีมลด
เออ
ได้ส่วนลดด้วย
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับกี่เปอร์เซ็นต์
จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้
จัดไปครับ
ลิงก์อยู่ข้างล่างครับผม
โอเค
ครับ
บ๊ายบาย